สวัสดีครับ บ้านสวนอาชวินฟาร์มนะครับ คลิปนี้ก็จะพามาต่อปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ ซึ่งปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ตัวนี้เนี่ย มันมีปัญหาตรงที่ว่า ผมต้องการน้ำที่มากนะครับพอต้องการน้ำที่มากขึ้นเนี่ย มันก็จำเป็นจะต้องใช้ทางน้ำเข้า 3 นิ้วนะครับ ออกก็ 3 นิ้ว แต่ท่อเมนผมเนี่ยมันเป็น 2 นิ้วนะครับ ดังนั้นมันต้องมีการลดนะครับ ลดเพื่อที่จะให้มันสามารถเอาไปต่อกับท่อเมนเก่าได้นะครับบ่ต้องเปลี่ยนท่อเมนให้น้ำเข้านี่3ออกเป็น2นะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่ใส่นะครับนี่นะครับเขาเรียกว่าข้อต่อเกลียวในนะครับนี่อันนี้ข้อต่อเกลียวนอกนะครับสองด้านนะครับ หรือจะเรียกว่า nipple นะครับผม nipple ตัวนี้เป็น 3 นิ้วนะครับ เพื่อที่จะขันเข้าไปในนี่ก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ นี่คือพระเอกของเฮานะครับ ตัวนี้ก็คือเกลียวในลดนะครับ เกลียวใน 3 นิ้วลดเหลือ 2 นิ้วนะครับนี่นะครับเขาก็จะเอามาสวมลงไปแบบนี้นะครับ มันก็จะเฮ็ดให้ระยะของท่อเนี่ยมาสูงเกินไป ถ้าเขาใส่ PVC นะครับ มันจะสูงขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ซึ่งผู้ใดที่ติดปัญหานะครับว่าเขาอยากแปลงนะครับนี่นะครับ ผมมาแนะนำอุปกรณ์นะครับ เพื่อท่านใดจะเอาไปใส่ต่อนะครับ